ไหลครับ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 โอ้น้องวันน้องแก้วขึ้นไปแล้วครับน้องแก้วขึ้นไปแล้ว น้องแก้วไปแล้วครับน้องแก้วนำไปแล้วครับรองวันบอกตามไปฮะรองวันบอกตามไปครับ
นะครับเป็นอันว่าอ้าวนะฮะ ได้แล้วน้องแก้วเอ้ย
ตอนนี้ก็เครื่องร้อนนะครับเพราะน้องแก้วนะครับเพิ่งจะกลับมานั่นเองนะครับมาดูครับ
พอแล้วนะครับไป จบจบนะครับพอพอพอ ไป นะฮะ ได้ได้ได้พอสมควรนะครับไปสำหรับรางวัลแล้วก็
ไปครับ ไปครับน้องแก้วไปครับ
บ่อ ลุงนิดนะครับนะฮะเป็นรอบสุดท้ายในรอบคัดเลือกครั้งที่สองนะฮะ
อย่าลืมกินข้าวต้มด้วยนะคะขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ดูนะครับว่า บ่อลุงนิดกับรองวัน
ไม่สบายนะฮะก็
จะสร้างคะแนนที่สองได้หรือเปล่า
วันกับคืนครับ
เรามาลุ้นพร้อมกันนะฮะท่านผู้ชม
ยาวเลยฮะ เมื่อวานนี้มาสายนิดหนึ่ง
นะฮะ เรามาลุ้นพร้อมกันว่าคะแนนที่สอง
เอฟซีช่างมืดครับ
ระหว่างรองวันเนี่ยรองวันก็มีหนึ่งคะแนน
ณัฐวุฒิครับ
นะครับแล้วก็บ่อลุงนิดนะครับมีหนึ่งคะแนน
ช่างมืดเดี๋ยวน่าจะลงสองแหวนนะฮะสองแหวน
นะครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าใครจะเก็บคะแนนที่สองได้หรือเปล่าถ้าใครได้คะแนนที่สองเท่ากับได้แต้มกับครัวลุงครัวทับทิมซีฟู้ดเลยทีเดียวนะฮะเพราะว่า ครัวทับทิมซีฟู้ดเนี่ยทำไว้แล้วสองคะแนนหนึ่งนะครับชนะนะครับคู่ คลองตะเมืองสามพอดีได้ไปนะครับไว้หนึ่งคะแนนไว้เป็นสองคะแนนแต่ทุกท่านยังมีหนึ่งคะแนนรอบนี้นะครับเรามาดูกันมาเชียร์กันว่าระหว่างรองวัน
บางน้ำเปรี้ยวชัดเจนขอบคุณมากครับ
นะฮะกับบ่อลูกนิดใครจะได้อีกหนึ่งคะแนนนะครับรอบหน้านี้สำคัญมากๆนะครับ นะครับรอบลึกแล้วนะครับเป็นรอบรองชนะเลิศ
พี่มนตรีนะบอกว่าขอให้หายป่วยไวๆครับดีเจขอบคุณมากครับ
นะฮะ ก็ต้องรู้แล้วนะครับว่าใครนะจะชนะหรือไม่ชนะเดี๋ยวมาพร้อมกันนะครับท่านผู้ชม
มาดูครับน้องแก้วนะฮะจะเข้านะฮะอีกชื่อหนึ่งได้หรือเปล่าครับ รอบสามนะครับตอนนี้ยังอยู่รอบสองอยู่
พร้อมแล้ว ติดเครื่อง
เอฟซีแดงร้อยยี่ครับ สุพจน์ เชียร์น้องแก้วครับเอาเข้าไปครับ
เรามารุ้นพร้อมๆกันนะฮะท่านผู้ชม
เอ่อหลานช่างหนวดครับนี่หลานช่างหนวดรอสักครู่ครับหลานช่างหนวดน่าจะลง
รองวันไม่ธรรมดา บ่อปลาลุงนิดบอกได้เลยว่า
สองแหวนนะฮะสองแหวน
สังกัดนี้ไม่ธรรมดานะครับ เมื่อมาโคจรมาเจอกันแบบนี้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันจะเป็นภาพไหนลองมาดูกันนะท่านผู้ชม พร้อมแล้วติดเครื่อง นั่นนั่นเองนะครับ
มาครับน้องแก้วจะผ่านไปได้หรือเปล่าเดี๋ยวสำหรับรอบสามอีกหนึ่งชื่อครับรองวันนั้นไม่ธรรมดาครับมาดูครับ
พร้อมแล้วแล้วก็ แล้วก็ไป
ไปครับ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 โอ้น้องวันนำอยู่น้องแก้วขึ้นแล้วน้องแก้วขึ้นไปแล้วครับน้องแก้วขึ้นไปแล้วน้องแก้วไปแล้วครับน้องแก้วนำไปแล้วครับรองวัน หมอบตามไปฮะรองวันหมอบตามไปครับ
กัน ระหว่างรองวันกับบ่อปลาลุงนิดนะครับ
มาดูกันปลายสนามดีกว่านะเหลืออีกประมาณร้อยเมตรครับ
และในขณะนี้นะครับดูท่าที่ไกลๆนี้รู้สึกว่า มาจะได้เปรียบอยู่บ้างก็คือบ่อปลานะครับก็ยังไม่แน่นะฮะยังไม่แน่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวมาฟังกันนะว่าใครระหว่างน้ำเงินหรือแดง
ร้อยเมตรสุดท้าย เออ เรียบร้อยน้องแก้ววางหางก่อนนะฮะน้องแก้ววางหางก่อนนะครับ มาดูปลายสนาม น้ำเงินเข้าไปครับมาน้องแก้วเขาทำได้ครับ
เป็นอันว่า
น้องแก้วทำได้ครับน้ำเงินครับ
น้ำเงินนะฮะ เป็นบ่อปลานะครับสร้างได้นะครับนี่สองคะแนนโอเคนะฮะเป็นอันว่า
เอาแล้วครับเอาแล้ว น้องแก้วเข้าไปสองชื่อครับน้องแก้วเข้าไปสองชื่อครับโอ้โห
สมศักดิ์ศรีทั้งทุกท่าน นะฮะเราไปดูรอบที่สาม
มันมากครับมันมากครับมันมากครับโอ้สุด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 
นะฮะ รอบที่สามจะเป็นรอบรองชนะเลิศนะฮะ
แม่
นะฮะซึ่งรางวัลเหล่านี้จะมีอยู่สามรางวัล
สุดยอดครับ
รางวัลที่สามเอาไปแปดร้อยบาท
น้องแก้วเข้าไปสองชื่อแล้วครับเข้าไปสองชื่อแล้วครับ
รางวัลที่สองเอาไปพันห้ารางวัลที่หนึ่งเอาไปสามพันพร้อมกับถ้วยเกียรติยศนั่นเองนะครับ
สุดยอดครับ นี่ครับเข้าไปแล้วนะสองชื่อครับ คู่นี้สูสีมากครับสูสีนะ ออกตัวนะรองวันเหมือนจะนำด้วยซ้ำไปครับ
สุดยอดนะครับนะ รางวัลไม่ธรรมดา นะ
<laughs> รองวันไม่ธรรมดาครับไม่ธรรมดา
ก็ไม่ธรรมดา นะฮะบอกปลา นะฮะดังเอิญนะครับปลาเอิญ
แก้วครับน้องแก้วครับ
นะฮะ
ไม่ใช่ปัญหาสำหรับน้องแก้ว
แต่ตอนนี้เราต้องการ
อ่ะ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 
โพย ไม่ใช่โพยหวยนะ
เฮ้ยพี่เกียรติอยู่ไหมเนี่ยพี่เกียรติหายไปไหน
ก็ วันที่ วันนี้ไม่ใช่เหรอ
มาแล้วครับพี่เกียรติมาแล้วครับมาแล้วครับสวัสดีครับดีเจ
วันนี้พรุ่งนี้ อ๋อ
มาแล้วครับพี่เกียรติมาแล้วแม่ต้องให้เรียกครับเหมือนรู้เลย
อ๋อนะฮะวันนี้วันนี้ยังไม่มีผลใช่ไหมวันพรุ่งนี้นะฮะ
เหมือนรู้พี่เกียรติมาครับสวัสดีครับ